คลิปนี้ก็ยังอยู่กับน้องฟ้าน้องมุกสาวเผ่าบลูเมืองอัสสพรอีกคือเก่าเด้อ
โดยแม่นบ่ดังไฟนึ่งข้าวให้กิน
อืม
เพื่อนครัวเลยดิ
โดย
สมุกกำลังจักมาหุ่ง
อันนี้นะเอาขึ้นมาสต็อกไว้
<laughs> โดย โดยแม
อ๋อโต
น
หนึ่งเขาหนึ่งยัง
เฮ็ดเส้นเยอะแล้วล่ะพวก
<laughs> มันจะกินแซ่บเด้กรอบดีเด้
เอา
อ๋อมากรอบ
แช่ยังชั้นที่หนึ่ง
โดย
หมอมันก็บักหลายนี่
<laughs>
อันนี้สั้น
เพิ่นมีลุยสาว
โดย
สั้นอยู่บนนี้โอ้โอ้โอ้
หลาย ผู้ไทยกับเราเทิงคือเดียวนี่มี
<laughs>
มีซุ้ม
ค่าคือเดียว
โดย
ซุ้มอู้มาแล้วสวยกว่าเก่าสบายดี
โดย <laughs>
น้องละมักนมชินเนาะ
แม่
เออรักษาฮีตของประเพณี
โดย
ความเป็นลาวๆไว้โอ้ ขับไหลขับไหล
สฟ้างามแน่น่ะโตแล้วใหญ่
ลงลงชื่อเนาะสามุกกะงามคือกัน
เออ สวย
เดี๋ยวเอ้ยน้อยใจ งามคนละแบบ
<laughs> อย่าปลอบใจนะ <laughs> ว่าตามความจริงเลย
งามเลยสม โอ้สมกก็งามมาดีนาละคมคมออกแนวเกาหลีแล้วไป
เด้
เป็นอีกแล้ววะ
อืมอันนี้ถั่วดินใส่ถั่วดินกัน
อืมมีมาตัวดินน้ำแห้งแซ่บแล้วเนาะมันมัน
โดยเมนมันเด้
สิมันมัน
ครบเลยเนาะ
โดย
มีถั่วดินนำ
ดิน
ต่ำร้ายแล้ววะ
แม่นแม่น
กระเทียมป้าสิกินได้อยู่บ่น้อง มันสิบ่เผ็ดโพดว่ะ
เผ็ดโซหวาน
จะเลยบ่โพด
มากินมากินเผ็ด
โอ้น้องมักเผ็ดเอาสบาย
สิเลยโอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่บ่
น้องกินได้อายก็กินได้
อืมจัดไปจัดไป
บ่หยอกซื่อๆได้
พวก มา
อืมผู้สาวละมักเผ็ดเนาะ
โดยแม่นแม่น
กินตำหุ่งบ่เผ็ดแล้วบ่แซ่บเขาเอา
แม่นแท้เด้
นานแท้เดแท้เดเพิ่นว่า โอ้ยน้อโอ้ยน้อแล้วจุมเฮากะ กินแล้วแล้วก็ที่วอดวอดอยู่แหละ เอาจนขี้ซบโปลกปกอยู่หล่น
น้องกินได้พ่ออายก็กินได้ คลิปนี้ก็อยู่กับ บ่าวโพดผู้ไทยฝั่งลาวเส้นเก่าเส้นเคยได้ทุกคนได้ดิอยู่
ตำพริกไปพริกมาแน่นอนให้มันและไว้บ่
โดยแม่น
แม่น
ตำตรงๆบีและ
วิธีวิธี
ผู้สาวต่ำ
ตำแบบตำตรงๆมันจะแบบคือจะไหนบ่
ตำเด้วิธีตำเด้
อืม
พูด
ผู้สาวต่ำบ่รู้ง่ายหรอกเนาะ
มันนานและขนาดตำตรงๆ
อืม
เคยเห็นอยู่เขาตำตะกี้อยู่อยู่บ้าน
แม่
เขาเฮ็ดพริกไปพริกมาแง่งไปแง่งมาอยู่
แม่น
สมุกนะเฮ็ดเวะเพราะว่าอยู่เองนะ
ครับ
แม่บ้านคือกันแล้วก็เอื้อยเลี้ยง
อ๋อ
อืมเคยเป็นเอยเลี้ยงเนาะน้องมุกเนาะ
โดยโดยแม่
เลี้ยงเด็กน้อยนำ
เป็นเอยเลี้ยงเด็กน้อยโอ้ฮักเด็กเนาะสรุปแล้ว
โดย โดยแม่น <laughs> ฮักแพง
ถ้าคนบ่ฮักเด็กเป็นแม่เลี้ยงเด็กบ่ได้ดอกเป็นเอยเลี้ยงบ่ได้
โดยแม่นแพงเด็กน้อย
ต้องคนที่ฮักเด็กจึงเป็นเอยเลี้ยงเด็กได้
<laughs> โดย
เลี้ยงแต่เด็กน้อยบ่
น้ำน้ำ
<laughs>
ผักนาวลงไป บัดนี้ปลาแดกได้บัดนี้เนาะ
ปลาแดกโดย
ประเด็นนี้ต้อง
ปลาแดกปลาล้าลงไป
ต้องประเดะไทยนะประเดะนะประเดะปรุงพวกนี้แซ่บ
อ่าลงไป
แม่นปลาแดกปรุงแล้วอันนี้ ย่าง โอเค
นิยมประเทศไทย
อืม
พี่เลิฟนิยมของไทยมันไปพี่น้องเอ้ย
แม่
การจะเจอประเทศผู้อื่นล่ะมีมันเจอไปเลย
มาแต่ไทยอยู่เนาะปลาแดก
โดยแม่นแม่น
เจอประเทศไทยแล้วแซ่บละ
โอ้ ชิมเครื่องปรุงก่อนเนาะเจ้าได้เห็นแล้ว
ตกเด้
<laughs> มันคือเป็นเหลืองๆแครอทบ่
โดยแม่นจังมันจะมีสีสัน
อืมมันจะมีสีสันเนาะโอ
โดยมัน
้พอธรรมดาเด้อเชฟนี่
<laughs>
อ่าแสดงว่าผ่านผ่านงานตำบักหุ่งมาหลายแล้วนี่
แม่นตำตลอด
ผู้นี้ละเอ้ยสมุกล่ะผู้นี้ละน้อง
อืมน้องมุกเป็นเอ้ยน้องฟ้าเป็นน้อง
น้องฟ้าละสิบเก้าปีน้องมกละเท่าไหร่บุ
เต้าห้า
น้องมกหาไปเศร้าห้าน้องมก
สาวห้าเลยว่ายี่สิบห้า
โดย
ภาษาอังกฤษว่ายัง twenty-five บ่ twenty-five บ่ twenty-five บ่
สองสาวโสดมัดมีแต่พวกงามๆเพิ่นก็โสดเพิ่นว่าครอบครัวเพิ่นยังมีท่านมีผู้แต่งงานจักคนมีว่าแต่ผู้ชายผู้หญิงแม้เพิ่นมีลูกนำเดียวแปดคนผู้ชายสี่หญิงสี่หันก็จักสุดหรือยังบุนะ
เอาสิมันเสีย
ทางนั้นแสดงว่ามักความเป็นธรรมชาติ
แม่นน้องมักน้องมักธรรมชาติแบบ
โดย
โอ้
ธรรมศาสตร์ขนาดไปอยู่ในเมืองนี่แบบโอ้ยมันอยู่ยากจังไหนบ่ฮู้แหละ
มัน
อืม
บางทีก็
หอดบาน
แม่น
ในเมืองอยู่ยากเนาะ
แม่นมัน
โดย
อยู่บ้านนอกเราสบายกว่าเนาะ
แม่นไปอยู่
อืม
แม่นเนี่ย
ในเมืองเนี่ยบางทีแบบว่าบางทีแบบอยู่ชั้นเทิงสิเนาะก็แอบขึ้นไปชั้นเทิงแล้วก็แนมแบบเห็นเบิดแล้วก็แบบ
อ๋อแนวเมืองวิว
หายแม่นแล้วก็หายใจแบบโอ้ยสบายใจจังซี้นะ
สบายใจ
แม่น
หายใจเอาอากาศสดอยู่สันดาดฟ้าพุ่นเนาะ
แม่นแม่นมักความธรรมชาติ
โดยแม่น
อืมเหมาะสมแล้วน้องเกิดอยู่ในเขตนอกๆกว่าเนี่ย
แม่น
โดย
อืม
แม่น
มันมีธรรมชาติอ้อมรอบไอแลนด์เข้ามาฮอดหัวบ้านพวกน้องป้าได้เห็นต้นพร้าวนะคักอะไร
<laughs> ต้นพร้าวงามในหมู่บ้านนะ
เป็นบ้านเก่าบ้านแก่เนาะต้นพร้าวบัก
โดยโดย
เขาไม่ค่อยตัด
สูงๆ อืม
แถวบ้านเกิดก็ผัดไฟฟ้าเฮาแล้วก็เขาตัดหมดเขาบักทิพหมดเลย
ผ่านโอ้โห
ไอซิมบ่แซ่บ
บ่ถ้ากินบัดเดียวโลดเสื้อสีมือนะ
โอ้โห
อร่อยอร่อย
เสื้อฝีมือน้องน้องว่าผ่านก็ต้องผ่าน
เสือพี่มือสาวงามสองคนนี่แหละเนาะ
บ้านเฮากว้างเติบบ่ประมาณจากหลังคา
น้องว่าตื่มไปแดกไหมหรือว่า ตื่มไหมบ่
โอ้ร้อยปลายบ่
ป้ากว้างเนาะ
โดยร้อยอยู่อยู่พูนก็มี
โอ้ยาวไปตามทางเลยเนาะ
กว้าง โดยสุยาวเด้บ้านนี้กว้างกว้างเติบเด้
อืม โอ้
ร้อยร้อยร้อยปลายนี่แหละร้อยปลายนี่แหละ
อืม น้องฟ้าคือเลาะบ้านหอบอยู่บ่หอบอยู่
บ่หอมซ้ำ
ตั้งแต่สุภาพใหญ่มา
บ่หอบซ้ำ
แม่นใหญ่มาหน่อยหนึ่งแม่
บ่เราเราบ่ฮอบจักเทื่อ
อ๋อ
โอ้
บางทีก็คนบ้านอื่นเขาเจ้าถามมาเฮือนนั่นเฮือนนี่อยู่ไสเฮาเขาว่าบ่ฮู้
บ่ฮู้คือกัน
อ๋อ
เพราะว่าบ่ค่อยได้ไป
มันมันกว้างเด้
คนบ้านเดียวกันนี่ใช่ไหม
โดย
อืม
แต่บ่ฮู้ได้บ่
โดยแม่นแม่นค่ะคนบ้านเดียวกันในย่างย่างไก่กันก็ยังบ่ฮู้เด้เพราะว่าคน
แน่
หลายอีก คนก็
บ่
อืม
หลาย
อืม
บ่ค่อยได้ย่างเลาะบ้านนำสองไอ้น้อง
โดยโดยแม่นแม่นเนี่ย
ได้เข้าในเมืองดูอยู่บ่
เขาในเมืองกะ
บ่น้องฟ้า
เมืองอัศพร
ก็ เมืองอัศพรว่ะ
โอ้
นั่นน่ะ
กะดุอยู่
ก็เขาเป็นเป็นช่วงช่วงอะแหละแบบไป
<laughs> เป็นช่วงเวลา
ตลาดงานละเขาสินะ
เขาได้อยู่
อ๋อ
คันจะไปซื้อเครื่องใหญ่ๆนี่ไปทางใดซะเซโนพุ่นบ่หรือว่า
โดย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 
โดยแม่ละเซโน
ไปเซโนหลายกว่า
เซโนเลอก็นากุจานนี่เนี่ย
โอ้ อืมโอ้ซื้อเครื่องอยู่ซิโน่เนาะอืมฝั่งเธอน่ะ
โดยแม่นแม่นแม่น
มันอ้อทางทางเลขสิบพู้นเลยได้เนาะ
โดยแม่นแม่น
อ๋อ
แม่น
อืม สาวชนบทของเมืองอาสพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะแต่ว่ามีแต่ชื่อชื่อได้ชนบทแต่หมู่บ้านพัฒนาแล้วเนาะ
โดย
โดยแม่
สัญญาณคลื่นอินเทอร์เน็ตมือถือก็
โดย
มีแหละ
มีแล้ว
ลิ้น TikTok ก็ได้แค่นี้
ได้ได้ได้
อืมไฟฟ้าน้ำประปามี จากแต่หมู่บ้านยังมีความ เป็นธรรมชาติกลิ่นไอแห่งความเป็นธรรมชาติดั้งเดิม
ยังเป็นธรรมศาสตร์อยู่ โดย
ยังคงรักษาไว้อยู่ฮีตคองประเพณีอันเก่าแก่ก็ยังคงรักษาไว้อยู่หน้าขาวใส่ย่องๆแขน มือแขนอิหยังกะ ถือศาสนาพุทธไปใส่บาตรดูอยู่บ่
โดยดู
อืมลงวัดลงว่าไปใส่บาตรเนาะ
โดย
โดย
อยากเห็นเด้ตอนน้องไปใส่บาตรเนาะ
โอ้ยเสียดายว่ะ
อืมใส่สุดใส่บาตรนี่
แม่น
โดย
สุขสินะฮักคัก พี่น้องเอ้ย ตอนนี้สถานะก็ยังโสด เนาะ
โดยแม่น
จักเปอร์เซ็นต์กะเบิ่งโสดเนี่ย
ร้อยเลย
เลยเต็มร้อยเลย
ร้อยเลย
โดย
เต็มร้อยเลย
เต็มร้อยเลย
เรียบร้อยเลยป้า
อายุสิบเก้ายังบ่มีอยู่เนาะ
โดย
หรือว่าอันสเปคเฮาสูงโพดบ่วาดหวังสูงสเปคผู้บ่าวนั่นเลยเด้สเปคผู้บ่าวสปานะ มีอยู่บ่
อืม
เอาผู้บ่าวแบบเลอ
แบบใดก็ได้อยู่
หลักๆละคอย อืมเดี๋ยวก็ได้เนาะ
แบบใดก็ได้
โดยได้ได้ก็ได้
อ๋อ
ขอแค่ฮักกันก็พอละ
ขอให้ฮักกันแล้วโธ่
ขอ
โดย
ขอแค่หักกันกับพ่อเนาะโอ
แม่น
หอ้ยง่ายๆคือมันยังบ่มีผู้บ่าวอยู่เนาะ
เออ
แม่นแม่นคือหายาก
ไผได้สิเป็นคนโชคดี
เป็นเพราะบ่งามนี่ติบ่
อ๋อเป็นย้อนบ่งามบ่
แม่นเป็นเพราะเราบ่งามแบบ
เป็นเออ
ไผได้สิเป็นคนโชคดี
แต่งตัวแบบหน้าบานๆซื่อนะ
สาวฟ้าบ่งามผู้ใดน้อสิงามบัดนี้
อืม
ทำมาหากินก็พอละ
ตั้งใจทำมาหากินก็พอละ
โอ้
บ่เลือกบ่เลือกว่าจนหรือรวยเขาอยากแบบว่าบ่อันบ่มีก็พร้อมกันหาพร้อมกันสร้าง
อืม
แบบนี้แหละ
ผู้บ่าวคนลาวคนไทยอยู่ต่างประเทศ
ได้เบิด
ได้เบิดบ่เลือกเขา
ได้หมดเนาะ
ได้เบิด
โอ้
เพียงฮักกันก็พอ
โอ้ดีเลย ยกโป้แถมก้อยเลยไอ้ให้คะแนนเต็มสิบเลย สิบคะแนนเลยมีร้อยให้เต็มร้อยเลยตอนนี้นะ
สมงลงไปตารางพุ่นน่ะ
น้องหมกเอาทิปเข้าลงก้อนแล้วเฮ็ดจังได๋บัดนี้
เฮ็ดกินแล้วแล้วก็ฟ้าวล้างรถแล้วก็ได้
อ๋อคือ ต้องแช่ไว้โดนๆว่าหนังฮะ
เพิ่นสิเฮ็ดยำมื้ออื่นผูกแขนมื้ออื่น
โอ้เฮ็ดยำหนังอีได้ผูกแขนมื้ออื่น
ยำหนังเมนูยำหนังก้อยหนัง
โดย
วิธีบ้านนา พี่น้องเอ้ย ถ้าได้มาอยู่วันนี้ก็สุดใจแล้วเนาะ
งามอีหลี
ใกล้ห้วยหนองคลองบึงอยู่บ่แถวนี้
นี่วะบ่บ่บ่
แม่นล่ะ บ่ไกลเนาะ
โดยแม่ล่ะ
เอาแล้วไปหาอยู่หากินแนวใด
เป็นแม่สิเลินที่ดีเลยตัวสฟ้านี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หากินหวะ
แม่นแหละ
หากินก็จะออกพูนออกไปทางโคกพุ่นล่ะ
โอ้ไปทางโคกมีโคกเนาะ
แม่แม่หน้าโคกพุ่นล่ะ
ส่วนหลายได้ยังหากินอยู่แถวนี้
โยนลงมากันเลยล่ะ
อ่ามีเขียดมีกระปูมีผักมีอย่างหลายอย่าง
โอ้
หาอยู่หากินเก่งสฟ้าก็ได้
อยากมีโอกาสไปเบิ่งเด้เนาะบ่โหดเนาะ
สามสาวกำลังล้างผักคง ล้างผักกินกับตำมะฮุ่ง
โดยแมน
ล้างผักตะแดดเลยสุมเฮาก็ได้
ลังสุฟ้าหน้าสุดินเลย
เออดีแหละสดบทแท้
งามเถอะพักเนาะปลูกเองมานี่
บอกอันนี้ซื้อเขาเด้ไอ
ซื้อเข้ามา
โดยโดยแม่นแม่
โอ้
ปลูกอยู่ก็ปลูกอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อกินข้าวแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
อ๋อ
โดย
ปลูกคือกัน
โอ้รอลุ้นรอลุ้นน้องเอ้ย
ปลูกคือกันแต่ว่าบ่ทันใหญ่บ่
โดยมัน
คือได้ซื้อเขา
มันยังไม่ทันใหญ่
มันมาทันได้ใหญ่เทื่อเด็กก็เลยว่าซื้อของเพิ่นมาก่อน
อื มอ๋อ เฮาปลูกลาพ้นเนาะ
โดย
มันก็เลยบ่ทันใหญ่
ว่าถ้าอายว่างมื้ออื่นเนี่ยมานี่สิเฮ็ดยำสลัดให้เบิ่งเลยนี่
โอ
มื้ออื่นเฮ็ดยำสลัดนำ
้ แม่นฝีมือผู้ใดกะเบิ่ง
นี่ผู้นี้ล่ะ
โอ้ น้องมุกเนาะ
โอ้สมุกเฮ็ดเก่ง
โดย
โอ้กล้ารับประกันเลยเลยพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
น้องมุกแสดงว่า
ได้ละได้ละ
น่าจะโอเคน่าจะผ่านได้อยู่
<laughs>
ถ้าคนที่ว่า เฮ็ดบ่บ่แซ่บบ่หยังปานใดจะบ่กล้าได้อันนี้น่าจะน่าจะโอเคแล้วพี่น้องเอ้ย
โดยมาวันนี้
คิดว่า
เยอะเขาดูกี่เต้มาไหน
บ่าวโหดกับบ่าวรัดบุกมานี่
อืม
บ่มีอย่างหลายของกิน <laughs> มีแต่ตำมือของนี่แหละ
เออมีแต่ตำ
ตำมะฮุ่ง
เพราะว่ายังบ่ได้เตรียมเด้
อืมสุมเฮาก็บ่ได้ซื้อซีนหมูมานำซ้ำ
<laughs> ยังบ่ได้เตรียมหยังเพราะว่า
คิดว่าสิมาถ่ายแวบๆน้อยนึงซั่นดอก
เออ
นัดกับน้องเพิ่น มันมาไปถ่ายไปถ่ายมาเพิ่นห้อยถ่ายเพิ่นเลย
มามากินข้าวมา
จนฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วก็เลยได้กินตำมะฮุ่งน้ำน้อง
มาน้อง กินนำกันก็ได้
มา
เลยได้กินข้าวเทงน้ำเดียว
กินกับลุงทาน
ข้าวเทงน้ำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ กินข้าวเทงน้ำสฟ้า
โอ้ย
กับสมุกแน่
โดย
เมื่อกี้เขาน้ำกันเด้อ
เอา
กินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ
ทุกคน
โดยโดยปลาลัดก็สิกินกันนะเบิ่งเวลาบ่ได้เด้อต้องกิน
มามา
<laughs> บ่ได้บ่โหดได้กิน
เออลุยได้
มาเลย
แต่มันคลายเครื่องได้ดนนะอยากชิมเบิ่ง
เด้อเด้อจะดอยเด้อ จะดอยน้ำกันเด้อเอ้ยแซมไอายเด้อจะดอยด้วยกันเด้อ
ผักแซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อกินข้าวเที่ยงนะกันแอมแอมมาละ
จะได้ข่าวเดียวนะ แอมละก่อนเอ้ย
แซ่บเอออืมแอมมาเลยแอมมาเลย
เตอะจะโดยมันกันกันเอ้ย
เจาะเจาะจำเลยกันเยอะเยอะ จ้าเมียงมาห้อง
จะแอฟแอฟเด้อ
อืมจ้าไอ้มาลาด
แอมแอม
Em.
อืม
<laughs> แอฟแอฟเลย
แอมเลยเนี่ย
แอฟแอฟสิกบฮ้องนี่บ่ <laughs> เสียงกบฮ้องแอมแอฟ แอมแอม
อืมแอมเลยนี่แอม
แอมแอม แอมแอมเด้อ
พี่กบห้องบ่
อืม
แอมแอมแปลว่าแซ่บ
พี่น้องเอ้ยมา จับเงินเลย
อืม
โอ้ยผู้เอ้ย
โอ้ยอุตส่าห์ไปตั้งน้ำตั้งมือนะ
อืมคือมีความสุขแต่มาน้อยได้กิน
อืมโอ้ยดีกว่าตะไหมอ๋อ
ยืนรบเร่มาตัวแขนเลย
ผู้
โอเค
เอาก็ได้
แอมเลยจ้ากันจ้าจ้าจ้า
เฮาก็ได้เฮาเลี้ยง
แอมเลย
สบาย มาเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาต
อืม นั่นบลัดก็ลุยแล้วพู
ลุยเลยเด้ บ่รอซ่าเด้เดี๋ยวมันคลายเครื่อง
อืม
เนาะเอาตามสบายเด้อพวกน้องกันเด้อ
นี่โทรศัพท์เลยในนี่โฮมนี่ไหนพูดกันไหน
อ่าคักขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้องเอ้ย
กินอยู่ในหมกมะม่วงนี่โลด
อืม
อย่าเฮามากินตอนที่มะม่วงเป็นเด้เนาะ
แม่น
หอยอยู่ยับยางอยู่กินข้าวแล้วแล้วก็แม่นเอามะม่วงลงมากินส้มต่ออีกแห้งคัก
ขออนุญาตใช้มือจับเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่
โอ้ภาพหลังก็ซ้ำท่า เอ็ม วี ควันกุ้มๆอยู่ผู้ภาพหลังโอ้คักอะไรนะ
คำแรก แซ่บ เดี๋ยวเลิกมาพี่น้องมามาอีกบ่โหดเข้ามาแล้วอิสาบรัดกินตลอด โดดเข้ามากันบ่โหดนะ
มาเด้อมาเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
ซากระเบิด
โอ้ต้องพูดมามาขายน้ำบ่นะ
หืม
แม่ค้าขายน้ำบ่นะพวก
เจ้า
บ่ซื้อซื้อมากินซื่อ
โอ้สร้างเอา
บอเราเราเราขาย
อืม
อืมเราเราขายขายอยู่เฮือน
มาขายอยู่เพื่อนเรา
โดยโดย
อืม
ถ้าบ่มีมักเผ็ดแล้วก็บ่มีกะปิแล้วคือรู้สึกแบบว่าบ่มีรสชาติ
อืมแสดงว่าน้องฟ้านี่มักเผ็ดเนาะ
กุ้ยกุ้ยลงเตียง
น้องฟ้าว่าเวลาไปกินเฟอหรือกินก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องมีมักเผ็ดนำมีพริกนำต้องจิ้มกับน้ำกะปิเอ้ยจิ้มกับกะปิคุยเฮาคุยเฮา คันถ้าหานได้บ่มีกะปินี่เข้าแต่เดียวหรอวะบ่มีกะปิกับพริกดิบให้นี่ นี่คนบ่หลายๆนี่
เพื่อนมันไม่ยิ่ง
สมัครตัวเลี้ยว
เพิ่นกินตำมะฮุ่งครกนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพื่อนมันไม่ยิ่งเล่า
มันก็แบ่งเดียวกินนะ
ผมเรากินกุยเปรตว่าวิ่งได้ไหมอะไรโห
หลายสำเร็จก็กินน้ำเดียวหั่น
อะไรจนป่วยถ่ายมาไป
นะปนัง
วิ่งไหนเลย
คุย
ก่อน
เอ็มเอ็ม
บ่แม่แถวนี้นะส่วนหลายไปหาอยู่หากินเนาะเลอวะแต่ละมื้อนะ
หาขุดกระปูหาขุดเขียดกบเขียด
โอ้พอได้กินอยู่บ่
เออก็พอได้กินหาหน่อไม้หน่อมัน
เรื่องปูปลานี่หายากบ่บ่ค่อยมีบ่ปูปลาพวกปลา
เออคันผู้ผู้มีน้องค่ะก็พอได้กินผู้บ่มีน้องก็ไปหาขุดกบขุดเขียดนั่นแหละ ปูยังนั่นแหละผักหญ้าหน่อไม้หน่อมันนั่นแหละ
อ๋อ ปลาธรรมชาติสิบ่มีเนาะ
เออบ่มีแล้ว
แถวนี้เราบ่ค่อยมีห้วยห้องคลองบึงบ่มีแม่น้ำเสใหญ่
เออ แม่นบ่เคยมีน้ำมูล
อยู่บ้าน
คันถ้าจะกินซี้นหมูซี้นควายนี่ก็ บ่ได้กินแล้วซะเนาะ
เออยากแล้วคันอยากไปชื่อตลาดมันบ่มีเงิน
ทำนั้นก็ย่อมแล้วก็เฮ็ด อันนี้สุดเป็นเก็บเป็น
อืมตอนนี้หาตลาดก็ไกล
เออไกลเติบ
สิบ สิบกว่ากิโลสิบห้าสิบหกกิโลพุ่น
เออ
อยู่สุดกลางกันอยู่สุดชุมเนาะ
เออ และคือในเฮือนนี่บ่มีให้รถไถอ่าบ่มีให้รถจักรรถจักรก็บ่มี
น่ะ อ๋อเพิ่นบ่มีรถจักร
โอ้ย
อย่าเข้าในเมืองก็ยากแล้วเนาะบ่มีรถจักร
เออยากแล้วบ่มีรถจักรนำเพิ่น
อื ม
สุ่ม ประมาณจากลักไปนะ
อืมมีแต่รถไถคันรถไถนอนอยู่หน้าแล้วก็แล้ว
อ๋อเมื่อใดเอาเอารถไถไปหน้าก็แล้ว
เออบ่ได้ไปแล้ว
ใกล้ได้พี่น้องเลย
บ่ได้ไปจะเข้าในเมืองก็บ่ได้เข้า
อยู่อยู่แล้ว อืม คันว่าบ่มีบักเพชรกินก็อยู่แล้วมันหมดแล้ว
สลานะก็บ่ฮู้หมอน้อย
อ๋อ
เด้
หมด
เพราะบ่มีรถไปเด้
อืมสำคัญเนาะรถจักรนี่นะ
เออ
ขออนุญาตถาม
สำคัญต่อชีวิตซุมเฮาอีหลีรถจักร
ว่านี่ก็
เออจำแต่เกลือคันว่าหมดบักเพชรแล้วก็ดิ
อยู่แถวนั้นนะบ้านอายไปแถวเพชรโบน
โอ้จำเกอเอา
เออจำเกลือเอาแล้วบ่มี
อ๋อปานนั้นอีหลีซะเนาะ
อืม เพราะมันอยู่ไกลเมืองไกลนาเด้
อ๋ออยู่ไกลเมืองไกลหน้าเพิ่นว่าบ้านเพิ่นนี่
เออ เออแล้วก็บ่มีแนวกินแล้วก็อยู่หมดเป็งนัวก็อยู่กินแต่เกลือ
อืม แม่นแล้วเนาะ
อืมคือมีอาหารเพิ่นคาบนี้แล้วก็มีแต่ตำบักหุ่ง
อืม
อ๋อ
ตำบักหุ่งอย่างเดียวก็กินหมดครอบครัวนี่
จ้าอยู่ภาคหน้าภาคพ้นบ่
อืม
กินทั้งลูกทั้งหลานผู้เล็กผู้น้อยก็กินน้ำเดียวหมดเผ็ดซำเด้อก็กินได้เขาก็ได้
เออ
เพราะว่าเขาเคยกินแนวนี้แล้วเด้
แต่นี่อัน
บ่แล้วแล้วก็มันบ่มีเนาะแม่เนาะ
เออ
อยากกินแนวแซ่บๆก็นี่มันมันบ่มีได้สักจำ
เอออยากกิน
เขา
อยากกินเชียนงูเชียนงูเชียนควายมันบ่มีเงินซื้อแล้วก็ได้
ตรงหน้าป่านะ แต่ว่าอยู่เพศชนบทอยู่แถวเซโปนแถว
นาน
กินน้ำพ่นแล้วกินตับมะฮงมีแต่มักเพชรฮะ
เมืองพีนเมืองร่อง บลัดไปเด็ก เขาฟังได้แถวนั้นนะ
อืม
เพชรก็พากัน
ใส่
แล้วก็นับถือผี
กินอดกินและเด็กหน่อยก็ดี
อยู่บ้านนี่
อันนี้ก็กินตำมะฮงน้ำ
อืม
จะนับถือพุทธ
กันนี่
<laughs> หมอหำน้อยนี่ก็กินมันก็ได้
ผู้น้อย เออ
ลงวัดลงว่าใส่บาตรใส่หยัง
ของพ่อแม่บ่มีชีนให้เด้บ่มีแนว
ทำบุญ
อ๋อ
แซ่บบ่มี
เช่นน้องฟ้าน้องมุกก็มาใส่บาตร
แนวบ่เผ็ด
ของแซ่บของโน่ก็บ่มีให้กินเนาะก็ได้กินน้ำพ่อแม่นะพ่อแม่กินเอาเลิกก็ได้
เออ
มีโอกาสบาลัดจุดพาไปเบิ่ง
พ่อแม่พากินแจ่วก็กินแจ่วบักเผ็ดน้ำแม่น้ำพ่อและ
น้องฟ้าน้องมุกใส่ชุดไปใส่บาตร
โดย
พอบ่มีเงินชื่อเป็นคนทุกข์คน
กิจกรรมชนเผ่า
โอ้
ยาก
ถือว่า
ย
โดย
จะงามจะนะฮักบรรยากาศอยู่ทางกลางนอเลยพี่น้อง
อืมอยู่ไกลเมืองไกลนา แจ่วมักเพชรนี่เห็นบ่เพชร
เดี๋ยวหรอ
ชีดชาติชีดชาติลูกหลานก็ดี
อ๋อ
อืม
บ่ได้กะทิวอกๆแล้วเนาะมันเผ็ด
เออ
นี่ไม่หรอก
ตามสบายเลยครับพี่น้อง
เออลูกหลานมาหลายคนแล้วบ่พอกัน
โดย
น้ำไป
แล้วก็ปันกันกินฮะ
มาไปตักไปอีกอ่อน
อืม
มันไร
มาถ่ายไรเธอมี เอฟ ซี ก่อน เอฟ ซี ฝากเงินมาก่อนยังซื้อมาเลยล้อ
ผู้หญิงนี่ สาวสองปี จากชุดพญาตัวฮะ
แม่น
น้องยังที่สูงของเก้าอยู่บางเทื่อ
แม่นสิสูงอยู่
เนาะแม่นละมั้ง
โดยแม่น
พอสาวสองปีได้จังหยุดเนาะ
แม่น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 
น้องมุกในเฮียนห้องได้ว่าตอนนั้น
ปห้าคือกัน
ปห้ากันเนาะอืม
โดย เรียนปห้าคือกันแล้วก็ออก
อืมอืมอืม
แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกบ่มีเงินเรียนเด้
อืม
แล้วก็หาเฮ็ดเวียก
แซ่บข้างในตำหุงน้อง
แต่เพชรแม่นบ่
มันเผ็ดซื่อ กินเลิก
ยังบ่ได้เตรียมหยังเด้คิดว่าเออคิดว่าพวกอันอ้ายสิมาถ่ายแบบเออนี่ซื่อๆก็เลยบ่ได้เตรียมหยังขอโทษหลายๆเด้อ
อืม อืม โอ้ยคักแล้วเนี่ยฮะ
<laughs> มีได้ส่ำนี้ <laughs> อาหารบ้านๆเลย
อืม
อาหารประจำบ้านเลยนี่อาหารตำบักหุ่ง
คักหลาย
มีแต่ว่าสิไปเวียกแต่ว่าอ้ายเพิ่นแชตมาก็เลยเออื
อืม อ ม
เออสิไปเวียกแน่ก็เลยว่าเออ
สละเวลาให้
อืม
แม่ก็ว่าเอออันเอาให้อายก็ได้ว่าคือสิถ่ายบ่โดนดอก
อ
อืมื
ม ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เออ
กินตำหุงอิ่มแล้วน้องๆเขาก็ได้
<laughs>
เดี๋ยวน้องๆเขาสิพาไปเบิ่งโซนไปฮดโซนอี ไปเบิ่งน้องปลาคือว่าเห็นน้องปลาแวบๆอยู่ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ แล้วก็ เอฟ ซี ผู้เลออย่าเบิ่งอีกก็ได้อย่าลืมติดตามตอนต่อไปเด้อซุมเฮาสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีเด้อ